สวัสดีครับผมวันนี้คุณก็มาพบกับผม No Reviewtoys วันนี้ผมจะมารีวิว การ์ด Final Form Ride ของ มาสไรเดอร์ดีเคด กันนะผม วันนี้ก็มี สิบ ใบมาให้ดูกันนะผมเป็นการ์ดโมนะเป็นการ์ดโมพลาสติก มี สิบ ใบให้ดูกัน มีอะไรบ้างมาดูกันนะมี Decade Driver คูกะโกรัม อากิโตะทอร์นาโด ริวคิดาไฟเออร์ ไฟบลัสเตอร์ เบลเบลด ฮิบิกิโอมิติโกะ เซกเตอร์คาบุโตะ เดนโอโมโมทารอส คิวะแอโร่ คือที่ผมอ่านชื่อการ์ดไปอาจจะผิดผิดถูกถูกนะ ที่ผมมั่นใจเลยว่าอาจจะอ่านผิดเนี่ยก็ ฮิบิกิ ฮิบิกิกับริวคินะ ผมอ่าน ชื่อการ์ดไม่ค่อยถูกนะ เออ ก็ขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกับเจ้าตัว Decade Driver กันเลยครับผม ไปกันเลย ครับผมก็มาเริ่มเล่นกันเลย เปิดสวิตช์ก่อนนะ เริ่มต้นจากนี่ก่อนเลยครับผม
ファイナルフォームライド。
เมื่อกี้มันใส่ไม่ลงนะฮะ อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยนะ ก็ต้องขอไปด้วยนะ
ファイナルフォームライド。ファイナルフォームライド。
ファイナルフォームライド。ファイナルフォームライド。
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผม ครับผมก่อนที่จะจบคลิปนะ อยากถามทุกคนว่าชอบการ์ดใบไหนมากที่สุดในสิบใบนี้นะครับ เนี่ย โอเค สิบใบนี้เลยนะ ผมอ่าสำหรับผมนะ ผมชอบเนี่ยเดนโอนะเดนโอโมโมทารอสนะ เออ คือมันเปลี่ยนจากเดนโอให้เป็นโมโมทารอสอ่ะ เออ มันตลกนะพอดูตอนแรก คือ แบบไรเดอร์เนินแบบเปลี่ยนเป็นสิ่งของเลยนะ ไอ้นี่มันแบบ เปลี่ยนเป็นดาบเปลี่ยนเป็นอาวุธไอ้นี่ <laughs> เป็นเป็นโมโมทารอสโอ้โห แปลกดีเหมือนกัน เออ ชอบใบนี้ใครชอบใบไหนในสิบใบนี้นะ ก็คอมเมนต์บอกมาได้ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ